ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เนาะค่ะกลับมาพบกับช่องป้าต๋อยคนมีเส้นคือเก่าเนาะค่ะเนาะ วันนี้ป้าต๋อยมาอยู่ที่ศาลปู่พญาเต่าค่ะ วันนี้นะคะก็เดินทางมาน้ำกันสองคนค่ะ มากับบ่าวแพ็ก Channel นะคะ วันนี้ก็สิพามาขอโชคขอลาภมาตามต่อเนาะค่ะเนาะกับศาลปู่พญาเต่าค่ะ กะ เป็นงวดของวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เนาะค่ะ ก็คือ บ่าวแพ็กเพิ่นไปหาบ่าวเขียดแล้วบ่มีหมู่เนาะค่ะบ่าวเขียดเพิ่นเข้านอนแต่เว้น มาที่นี่ก็เลยชวนป้าต๋อยมาเป็นหมู่เออป้าต๋อยก็เลยว่าเออพอดีล่ะปู่พญาเต่าแม่บ่ทันได้ถ่าย บ่ทันได้มีคลิปเลยของปู่พญาเต่าก็เลย มากับบ่าวแพ็กเนาะค่ะเนาะบ่าวแพ็กก็ว่าอยากมีหมู่นำ ก็พอดีว่างพอพอดีเนาะค่ะเนาะก็เลยพากันมาสองคนเนาะค่ะก็มาขอโชคขอลาภมาตามต่อเนาะค่ะเนาะกับศาลปู่พญาเต่าค่ะศาลปู่พญาเต่านี่ก็แม่นเนาะค่ะให้โชคให้ลาภกับ เอฟ ซี ทางบ้าน ก็ได้โชคได้ลาภมาเรื่อยๆเนาะค่ะก็ซึ่งบ่าวแพ็กมาของวดที่แล้วก็เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะงวดนี้จังมาตามต่อเนาะค่ะเนาะค่ะอย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอุ้ย อุ้ย อุ้ยท่านผู้ชม
ป้าต๋อยอยู่ตรงนู้นนะครับ
ตกใจหมดเลย โอ้ท่านผู้ชม เออสาธุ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 เด้อ
ไม่มีลมนะครับป้าต๋อย
ตกใจเบิดโอ้ยหัวใจวายได้แบบ บ่มีลมเลยค่ะท่านผู้ชมไม่มีลมนะคะแต่มีกิ่งไม้หัก แต่ว่าแตะหัวค่ำฝนก็ตกแล้วเนาะค่ะ โอ้ ดีนะที่มีหมู่มาแต่ว่า ปู่ก็คงสิรับรู้แล้วว่าลูกหลานมาหา ปู่เอ้ยอย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานเด้อลูกหลานมาดีลูกหลานมาบ่ได้ลบหลู่ ลูกหลานมาขอพึ่งบุญบารมีนำปู่เด้อ ลูกในบ้านบ้านในสวนปู่นี่ล่ะก็อย่าตื่นอย่าทวงอย่าเฮ็ดอิหยังกอกๆแกกๆลูกหลานก็ตกใจเด้ปู่ อ่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว เข้าไปเตรียมของกราบไหว้ขอโชคลาภกับศาลปู่พญาเต่าไปค่ะ ค่ะ นี่เนาะค่ะฝนตก แต่หัวค่ำนี่ฝนตกเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำหง น้ำพึ่ง แห้งเนาะค่ะนี่หม่องนี้ฝนตกอย่างแห้งเลย ทั้งตกทั้งลมเนาะค่ะท่านผู้ชม
ขออนุญาต สำรวจดูแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่ากิ่งไม้หรือว่าอะไรนะ
ค่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้บ่รู้ว่าอีหยังเมื่อกี้น่ะ ตกลงใส่หลังคาแท้เลย แต่ว่าบ่มีลมเด้ นี่เนาะค่ะ เดินทางมากับทางช่องบ่าวแพ็ก Channel นะคะ
ต่อยนะครับ
นี่เนาะค่ะ อ่า ดีนะที่มาสองคน มาผู้เดียวแลนเลย อืมบ่าวแพ็กเพิ่นก็ไปหาบ่าวเขียดบ่าวเขียดก็บ่ว่าง
แต่ว่า เบาเขียด ไปใส่บุ
นอนแล้วว่าซั่น <laughs> เออก็สิเดิกเนาะ
บ่เห็น นะครับ ไม่เห็น โอ้ตกใจเบิด เบิ่ง
อืมหืม
ชุด ชุดเจ้าแม่ตะเคียนแก้วมันเฮ้อ
อ้าวอุ๊ย
นั่น
เฮ้ย
อีกแล้ว
เอา อุ๊ยแต่ว่างาไม้งางางาไม้แห้งหลายเด้ครูแพ็กบ่าวแพ็ก
เออ
งาไม้แห้งหลายท่านผู้ชม พุ่นน่ะนั่นนั่นของของเคี้ยอยู่กับมีนั่น รอแต่สิหล่นร่วงลงมาน่ะ
เออนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย
เออ
กำลังจะหล่นนะครับนี่ถ้ามีลมมาน่าจะหล่นเลย
เออลมน้อยๆหล่นลงเลยนั่นน่ะ ไม่น่าล่ะนางอยู่เกิด
เดี๋ยวขอสำรวจบริเวณรอบๆแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่กิ่งไม้หมู่นี่คือกันเนี่ย
เพราะว่า
อืม
เพื่อความปลอดภัยนะครับผมเพื่อความปลอดภัย
แม่นค่ะ
ดูแป๊บเดียวนะครับ
นี่เนาะค่ะกับศาลปู่พญาเต่า
ไม่นานมาก
ขอโชคลาภ มาอยู่ต่อหน้าปู่แล้วเด้อสาธุเด้อปู่ มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคลาภมาขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่เด้อปู่เด้อ ลูกในบ้านหวานในสวนนี่ล่ะมาหาปู่บ่ได้ความได้ไกล
นี่ครับปู่พญาเต่า
มาขอเพิ่งบุญบารมีปู่คือเก่างวดที่แล้วเลขเข้าบ่าวแพ็กมา
แมนเขาปิงปองปูยิบไห่
ปิงปองเอ้า
ปูยิบไห่ ออกจากไหเลย
ปู่หยิบปิงปอง
แมนแต่ว่าตอนนี้ไหปิงปองอยู่ใส่
โอ้ย ไหบ่มีไหแตก
หื
ไหแตกอืม
ไหแตก เอา เป็นจังไหนเนาะบัดนี้ท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไม่เป็นไร ฮึฮึ
เฮ้ย นั่น
ฮึ เดี๋ยว
อืมเอาเอาแล้วมันที่นี่
น่าจะเป็นกิ่งใหม่ที่มันล่อล่อจะหล่น
แมนเนี่ยมาข่างอยู่
เออ ตกใจเบิดท่านผู้ชมนั่น
เอ้ย แต่ว่าปิงปองก็บ่เห็นเด้ บ่เห็นเด้
อืม
บ่าวแพ็กปิงปองบ่เห็น
ปิงปองไปไหนไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ
แมน ปิงปองไม่มีนะคะ
ปิงปองไม่มีแล้ว
อืม อุ้ย บ่าบ่มีมีสองลูก
เอาคือเหลือสองลูก
มีสองลูกนะคะ
เดี๋ยว นี่อย่าง
เอามีสามสี่สี่สาม
มีสามมีสี่กับสามนะครับ
มีสี่กับสามเหลือแค่สองลูกนะคะปิงปอง
เหลือสองลูกแค่นี้ใช่ไหม
อืม
อ่ะ
สี่กับสาม
โอเคไม่เป็นไรนะครับ
อืม
อ่ะ
มีสี่กับสามนะคะปิงปอง
มีสี่กับสามแต่ว่า
เฮ้ย
เ
เอา
เดี๋ยวนะ
ปูหันหน้ามาทางนี้
สาธุผ่านมาของลูกปิงปอง
เออหมองรูปปิงปอง
สี่สามคุณผู้ชม
สี่สามอุ้ยแต่ว่ามีเหล็กเหล็ก เหล็กควายอยู่นี่ก็มี อยู่ต้นเสา
อ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปจุดธูปบอกกล่าวปู่ก่อนเพราะว่าเออ
เออ เอ้ยอุ้ย
อีกแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเตรียมของเลย
ไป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 
เดี๋ยวไปเตรียมของจุดธูปบอกกล่าวปู่พญาเต่านะท่านผู้ชมนะโอเคท่านผู้ชมครับไปครับผม
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียม จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวปู่เพิ่นก่อนไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผม
สวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะคะ
ครับผมก็สวัสดีช่องป้าต๋อยด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอจุดเทียนก่อนเลยนะครับผม
อืม อืมนี่ไฟ
เออ
จุดเทียนเลย
เมื่อกี้เบิ่งหันปูขยับอะ
อืม
ปูขยับสองครั้งนะท่านผู้ชมตอนแรกขยับมาหาตรงลูกปิงปองที่เหลืออยู่สองลูกนะครับผมแล้วก็ขยับกลับมาคืนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจุดเทียนก่อนนะโอ้ครับขอจุดเทียนให้ผม
สองครั้ง
ให้สว่างสวยนะเพราะว่าแสงเทียนเป็นแสงที่ดีนะท่านผู้ชมแสงที่ให้แสงสว่างแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับได้มองเห็นนะครับผมอ่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี อีกรอบนะครับที่ได้ร่วมซื้อของไหว้เนาะก็ได้ไหว้ไปแล้วตอนกลางวันนะครับผมของข้าวหวานนะครับเออปู่ให้จริงๆนะครับ
แต่ว่าก็
แล้ว
ขอบคุณทาง เอฟ ซี ทางช่องน้องน้ำเนาะ
อืม
ที่เพิ่นร่วมถวายเทียน เทียนใหญ่ๆแบบนี้ดีเด้
อืม
อืมเทียนมีเทียนใหญ่นะดีค่ะท่านผู้ชมมันสิได้แจ้งสว่างไสว
อืมฮะ
อืม
อืม
เรามีสติมีสติ
เดี๋ยวจะวายแนวไว้
เตรียมของไหว้ก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เทียนก็คือบ่าวแพ็กจุดแล้วก็เหลือแต่อันนี้
ฮะ มันบายสีขยับแล้วท่านผู้ชมแต่เลขเข้านะครับตรงลูกปิงปองเนี่ยนะครับเข้าบ่อยมากแต่ไม่ไม่แน่ใจว่าห้างวดแล้ว
หืม
น่าจะห้างวดสี่ห้างวดแล้วแต่ว่ามาเว้นงวดก่อนหนึ่งงวดนะครับมาเว้นแล้วก็มาเข้างวดเมื่อกี้อีกนะครับผมเลขปิงปองแต่คราวนี้ปิงปองหายนะครับผมก็ลืมดูตอนกลางวันนะเออก็ลืมดูนะครับไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าต๋อยเขย่าเซียมซีนะครับผมเดี๋ยวผมจะหยิบขอเลขธูปเองนะครับเออ
ห้างวด
เอฟ ซี บอกว่าไม่ให้เอาของไหว้วางที่บันได
อืมบ่ได้บ่ได้เป็นบันได
นะครับเราก็วางที่ตรงเสื่อนะครับเนี่ย
แม่นค่ะ
อะไรต่างๆนะครับอยู่ที่ตรงเสื่อนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอา
เดี๋ยวสิได้เอาขึ้น อ่ะบ่าวแพ็กเอาขึ้น
ขึ้นไปข้างบนครับ
เอาน้ำด้วยเปิดแล้วเด้อ
ธูป
อืม ธูปเผือกว่าอายฝนก็เป็นซุ่มๆเด้นี่
อืม วันนี้ก็ชวนป้าต๋อยมาด้วยนะครับ เพราะว่า
ไปหาบ่าวเขียดวะ
ตอนเอฟซี บอกว่าไปหาเพื่อนมาด้วยหน่อย หาเพื่อนมาด้วยหน่อยเป็นห่วงนะครับ วันนี้ป้าต๋อยว่างพอดีนะครับผมก็เลยชวนมานะครับผมแต่จริงๆก็อยากมาลุยเดียวอยู่นะท่านผู้ชมนะ
อืม
แต่ เอฟ ซี บอกว่าให้หาเพื่อนมาด้วยนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เป็นห่วงทุกๆท่านเลยนะครับผม
ค่ะ
อ่าตอนแรกว่าจะชวนบ่าวเขียดนะครับ ว่าจะชวนบ่าวเขียด แต่ผมออกมาดูบ่าวเขียดแล้วไม่อยู่ตอนแรกอ่ะผมก็เลยขับรถกลับไปถามป้าต๋อยว่าว่างไหมนะครับผม เออ
แต่ว่า เอฟ ซี ก็เป็นห่วงล่ะเนาะ
เออ เอฟ ซีเป็นห่วงนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับ
มาคนเดียว
วันนี้มาสองคนแล้วนะแต่เบาเขียดงวดก่อนท่านผู้ชมเบาเขียดงวดก่อนมาลำอะไรก็ไม่รู้นะอืมผมนี่หลอนเลยนะ
อืม
อืม
แต่ว่าได้ยิน ได้ยินเสียงอึ่งฮ้องบ่ค่ะท่านผู้ชม ด้านหลัง มันเป็นคือสระน้ำล่ะอยู่ด้านหลัง มันเป็น มันเป็นนั่นที่ลุ่มเนาะค่ะท่านผู้ชม น้ำเลยหงฝนตกบ่งกลางวัน อึ่งก็เลยฮ้อง
อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาจุดธูปนะครับ บอกกล่าวปู่พญาเต่านะครับ ผม เอฟ ซี ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอโชคขอลาภกับปู่นะครับ ผมเออขอสามตัวตรงๆนะท่านผู้ชมนะ ขอสามตัวตรงผมก็จะขอให้ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ผมโอเค ไปครับ
อืม
อ่ะไม่มียัง
มีสติเด้อ สาธุ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่พญาเต่ามื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก Channel ป้าต๋อยคนมีเส้นพร้อมทั้ง เอฟ ซี ที่เพิ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานเอออยู่ไกลพุ่นละเทิงต่างประเทศเทิงอยู่ในประเทศต่างจังหวัดเพิ่นบ่ได้มาเองมื้อนี้ลูกหลานเออมาขอเพิงบุญเพิงบารมีปู่พญาเต่า
อืมเหมือนบายสีขยับเลย
มาขอเพิงบุญเพิงบารมีปู่พญาเต่ามื้อนี้ลูกหลาน
มันแม่นตาลาย
มาขอเลขธูปขอเลขเซียมซีให้เข้าสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ ปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ ลูกหลานได้ตกระกำลำบากมีปัญหาเรื่องการเงินพร้อมทั้ง เอฟ ซี ก็มีปัญหาเรื่องการเงิน มาขอโชคขอลาภมื้อนี้ก็ขอให้เขาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัวตรงๆงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เด้อปู่เด้อให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภเฮงๆรวยๆปังๆสุขูสุขคน มามื้อนี้ลูกหลานก็อยากให้เขาสามตัวตรงๆมื้อนี้ลูกหลานก็ได้นำของไหว้มาไหว้ปู่บ่ว่าจะเป็นน้ำแดงน้ำดื่มนมผลไม้เอามาไหว้ปู่ให้ปู่ได้กินอิ่มหนำสำราญเด้อปู่เด้อให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆมีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาเด้อปู่เด้อสา
สาธุขอสามตัว
ธุ
ตรงๆเด้อปู่
ชม อีกแล้วครับ
บายสีขยับบ่
อืม
สาธุ นะปักน้ำเลย แต่ว่าปู่พญาเต่าเพิ่น
อืม เหมือนเพิ่นแนมมาทาง
เออเพิ่นแนมเพิ่นจ้องมาทางเลขธูปบ่
เลขธูปครับ อืม
ว่า เลขธูปกับเซียมซี
อ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะ ขอเลขธูปนะครับท่านผู้ชม โอ้บางครั้งเนี่ยมักจะออกสลับกันนะ
อืม
บางครั้งก็ไปปิงปองที่ปู่หยิบให้ บางครั้งก็มาเลขธูปนะครับที่ปู่หยิบ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ขอถามตัวตรงๆในเลขธูปเลยท่านผู้ชม อ่ะตั้งใจเลย สาธุ ขอหยิบ ขอติดตามนะเด้อสามตัวตรงๆเลยใช้ออกมาแล้วก็ให้เขาสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ อืม อืม
ออกมาแล้วนะคะ
ออกมาแล้วนะครับผม อืม
ย่านตางาใหม่ละล่นลงมาใส่หัวนี่
นี่ครับ ออกมาแล้วครับเขย่าแป๊บเดียวออกมาเลยครับ ไม่ทานนะครับสาธุเด้อปู่ โอเคคุณผู้ชมจุดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปปักไว้นะครับ ตรงกระถางธูปนะ สาธุ หึ
อืม
อุ้ย
อุ๊ยท่านผู้ชม แม่นบ่มีหนูบ่
โมมี่ เมื่อกี้ก็ดูแล้วนะครับไม่มีหนูนะ
เออ อ้าวปู่เพิ่นรับรู้ว่าเฮามา อืมว่าลูกหลานมาหา
อ่ะโอเคท่านผู้ชมวันนี้มากับป้าต๋อยนะครับก็เลย
อืม เดี๋ยวสิขอเขย่าเซียมซี
อยากให้ป้าต๋อยนะครับเขย่าเซียมซีนะครับผม
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่พญาเต่าผู้หูแก้วตาทิพย์มื้อหน้ามื้อนี้ลูกหลานป้าต๋อยพร้อมทั้งบ่าวแพ็กก็ได้ตั้งใจมาหามาขอเพิ่งบุญบารมี มื้อนี้ลูกหลานสิขอเขย่าเซียมซีก็ให้ปู่หยิบออกมาให้แหน่เด้อสามโตตรงๆงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ หยิบออกมาสามโตตรงๆของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อสาธุ
มาแล้วครับไม้แรกครับท่านผู้ชมครับ ไม้แรกครับ หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ด
หมายแรกครับหมายเลขเจ็ดนะครับเจ็ดกับหนึ่งนี่พี่น้องกันนะครับ ไปครับหมายที่สองครับ
สาธุ หืม
โอ้ก็หล่นออกมาสองเลย
ออกมาสองไม้
ออกมาสองไม้พร้อมกันเลยครับท่านผู้ชม
ครั้งที่สอง
อืม น่าจะตัวนี้ก่อนเนาะ ไม้ที่สองกับสามครับท่านผู้ชม ศูนย์หนึ่งครับ
หืม เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง หรือหนึ่งศูนย์เจ็ด อืม
เจ็ดศูนย์หนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
เจ็ดศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับท่านผู้ชมอ่ะ
อ่ะ สาธุเด้อปู่เด้อ
อืม
ปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานแล้ว เดี๋ยวรอเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
ขอเลขธูปนะครับ
รอเลขธูป
ปกติอ่ะผมมานะครับผมจะขอเลขธูปนะช่วงหลังผมจะขอแค่เลขธูปนะครับ
อืม
แล้วอันอื่นอ่ะ แล้วแต่ปู่จะหยิบให้นะครับ แต่ ผมมาดู ตอนเนี้ยนะครับ ไหปิงปอง
ให้ปิงปองแตก
ไหปิงปองแตกนะครับ อืม
แต่ว่าปิงปองเหลือแค่สองลูกนะคะท่านผู้ชม
อืมปิงปองเหลือสองลูก
ปิงปองเหลือสองลูก
ก็ก็เลยต้องขอเซียมซี
แสดงว่าบ่าวแพกมาตอนกลางวันบ่บ่ได้เบิ่งเนาะบ่ได้สังเกต
ไม่ได้เบิ่ง ลืมสังเกตนะครับเพราะว่าก็ตั้งใจ ไหว้ปู่อย่างเดียวนะครับเพราะว่ากะกะว่าจะมาขอตอนกลางคืนอยู่แล้ว
มาไหว้
นะครับผมเออ
อืม ก็บ่แน่ห่าเที่ยงงวดนี้ปู่ให้เลขเซียมซีเนาะค่ะเนาะหรือว่าสิเป็นเลขธูป
อืม ไม่แน่นะ ก็เลขธูปเดี๋ยวรอนะครับไม่รู้ว่าไหม้หมดหรือยังนะครับผม เดี๋ยวดูแป๊บนึง อ่ะไปแล้วครับหนึ่งตัวตอนนี้นะครับไปแล้วหนึ่งตัวก็เดี๋ยว
อืม
นะครับดูบริเวณรอบๆนะครับว่า มีอะไรยังไงบ้างคือตอนเนี้ย ผมคือผมเดินดูตอนนั้นตอนที่เปิดกล้องมาไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมตอนแรกคิดว่าหนูนะ
อืม
เออ
แต่ว่าเห็นบายสีขยับ
ใช่แต่มีใบสีขยับ
อืม มีบายสีขยับ
อาจจะหนูหรือว่าอะไรนะครับ ไม่แน่ใจ
เอ้ยหนูก็บ่ได้เห็นง่ายๆเด้หนูลีดีคือหยังเด้
อืมไม่แต่แต่แต่หนูอ่ะคือคือมาที่เนี่ยเมื่อผมยังไม่เคยไม่เห็นหนูเลยนะ
อืม
แต่เห็นที่เห็นก็จะเป็นกระรอก
อืม เออกระรอกกระแต
นะตอนกลางวันที่มาตอนกลางวันนะจะมีกระรอกกระแตนะครับลงมากินของไหว้ นะครับผมเออแต่ตอนกลางคืนนี่ไม่เห็น นะครับไม่เห็นเลย ไม่ว่าจะหนูหรือว่ากระรอกกระแตไม่มีนะครับ อืม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวระหว่างรอเลขธูปนะครับ
เฮ้ย ป้าแพกนั่นน่ะ
อุ้ย
อุ้ย
นี่ไง
เมื่อกี้
เออเห็น
บายสีขยับ
นั่นดิ
นั่นท่านผู้ชม เอาบ่มีหยังเด่น
เดี๋ยว เอากล้องไปดูเลยท่านผู้ชมไป
ไปไปไปค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ดูเลยท่านผู้ชม
เมื่อกี้บายสีก็ขยับอีกแล้วเดี๋ยวบ่าวแพ็กบ่แน่ใจบ่าวแพ็กของใจเนาะค่ะไปเบิ่งเลยเนาะค่ะ มีหยังบ่
บ่มี
เอานั่น
ไม่มีอะไรนะครับ
จังสั่นแล้วล่ะ อุ้ยท่านผู้ชม
เพราะว่าถ้าหนูอ่ะ
ด้านนี้ก็ไม่มีนะคะ
ถ้าหนูมันต้องลงฝั่งนี้นะครับ
อืม
ถ้ามีหนูนะ
เอา
คือถ้ามันจะเป็นตรงนี้ ลงไม่ได้อยู่แล้วครับ
ไม่มีหนูนะคะท่านผู้ชม อุ้ย นั่น ระวังหัวด้วยเด้อ
เกือบ
ระวังหัวเด้อ
เกือบบ้านผมอยู่ข้างในพอดีนะครับ
อืม
อยู่ข้างในพอดีเมื่อกี้
ระวังหัวมันมีงาใหม่ที่แห้งอยู่ด้านบนเนาะค่ะ มีมีงาใหม่แห้งอยู่ด้านบน
ไม่มีอย่างเลยเนี่ย
หืม
ไม่มีอะไรเลยนะ
เนาะถ้าเป็นหนูเป็นหยังก็อยู่ตามซอกนี่เด้
ไม่มีครับ
อยู่น้ำซอกนี่ก็บ่อุ้ยเฮ้ย
อืม
อุ้ย โอ้ยสาธุสาธุ สาธุเด้อปู่ อืม อย่าตื่นอย่าถ่วง
เนี่ยแต่ลูกปิงปองทำไมเหลือสองลูก
นี่เนาะค่ะ ลูกปิงปองสี่สามสองลูก
งงมาก เหลือสี่สามท่านผู้ชมหรือว่า
เออปกติมีสิบลูก
หรือว่าปูไห่แล้ว
หืม
หรือว่าปูไห่สองตัวนี้แล้ว
อืม
อืม
เป็นไปได้
อืม
เป็นไปได้นะคะท่านผู้ชม
อ่ะ
อืม เลขปิงปองมีสองตัว
อืม
ปิงปอง ไหกระแตกเนาะค่ะแตกสามตัวแทนเลย
ดูผีเข้าศาลาเลยนะ ตอนนี้รอเรียกทูบนะครับ
รอเลขธูปนะคะธูปยังไหม้ไม่หมดนะคะ
รอเลย ใช่อะไรนะคือ
อุ้ย เฮ้ย ปูขยับมาข้างหน้า
หืม
ปูขยับมาข้างหน้า
ขยับมาหาเด็กทูบ
แมน อุ้ย
อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชม
ปังแท้ท่านผู้ชม เอาแท้ ปังแล้วบัดที่นี่เพราะว่าปูเพิ่นขยับมาทางเลขธูป ปูขยับมาทาง มามาด้านหน้าเนาะค่ะ อืม คือมันสิเบิ่งอีหยังทางนี้บ่เฮ้ย
หืม
ฮะแม่หยัง
เอ้าลูกปิงปองก็หล่นไปข้างล่าง
อุ้ย
ปิงปองหล่นลงข้างล่างนะครับท่านผู้ชม
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิงปองสองลูกหล่นลงข้างล่าง
เออ
เอาเมื่อกี้น่ะ
เมียน นี่
อุ้ยท่านผู้ชมเอา
หล่นลงไปข้างล่างนี่
ได้บ่าวแพกหยิบขึ้นมา อืม หล่นลงข้างล่างมันก็สามสี่อยู่ดี
เหมือนเดิมครับพ่อมีมีแค่สองลูกครับ
อืมเหมือนเดิม มีสามกับสี่นะคะท่านผู้ชม โอ้ย ปู่เอ้ย คันสิให้ตัวนี้อีหลีกะ หรือว่าปู่สิให้ตัวนี้
อย่าง
ปิงปองนี่แหม
อืม
อยู่ดีๆปิงปองกระเด็นออกจากพาน
หล่นลงจากพานนะท่านผู้ชม
เออ
อ่ะ
หรือว่าปู่สิให้เลขปิงปอง
รอเลขทูบนะครับ
อ๋อ สาธุสาธุเด้อปู่พญาเต่าเฮ้ย เอา
หืม
พวงมาลัย พวงมาลัยหล่นลง
หล่นล่นล่องเหนือไหน
เออ คือแม่นแนวเกาะ
รุดบ่
เออย่านว่าหลุด
เด็กมือไปถือคือบอกว่า
เออบอกำลังเบิ่งเลขปิงปองที่หล่นลงมา ท่านผู้ชมนะ อืม
เอฟซีบอกว่าแต่ว่าลูกแป้งขออยู่นี่เลยมันบอกแต่
หืม
อืม
อืม
ว่าไม่ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม ขอคือแหละปู่ก็ให้อยู่นะครับ ไม่เข้าเหมือนกัน แต่อยู่ครับ
ด้านบนมีแต่กิ่งไม้แห้งเนาะค่ะท่านผู้ชม กิ่งไม้แห้งนะคะ บริเวณรอบๆเนี่ยมันมืดเนาะ
มา ชีวิตเรา
แต่ว่าก็บ่อยากย่างออกไปไกล อ่ะ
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 เลขทูบไหม้หมดแล้ว
เลขธูปใหม่เบิดไป
เหลืออีกนิดนึง
อืม
เหลืออีกนิด
เลขธูปยังไม่ไม่หมดนะคะ
ตอนนี้รอเลขทูบอย่างเดียวนะครับผม
รอเลขธูปเนาะค่ะมาจุดขอเลขธูปกับเลข
ดีนะครับมาสองคน
เซียมซีเนาะค่ะท่านผู้ชม
มาสองคน
มาขอเลขธูปกับเขย่าเซียมซีสองอย่างแต่ว่า
ว่างพอดี
ปิงปองกับกระเด็นออกมาจากพานเอง
ถ่ายตรงนี้นานแล้วนะ
บ่แน่เนาะค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นอาจสิให้เลขปิงปองนำก็ได้
สี่เจ็ด
สองตัว หล่นลงมาข้างล่างนะคะ
เบอร์โทร นะครับผม
หล่นลงมาหล่นออกจากพาน
คนที่สร้างนะครับวันที่พญานาค
สี่สามค่ะ เลขธูปใหม่บ่ทันได้เบิดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ตามนั้นครับ
มาลุ้นเลขธูปลุ้นเลขธูปไปพร้อมๆกันเลย เลขธูปไหม้ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวลุ้นไปลุ้นลุ้นไปพร้อมๆกันเลยอ่ะ
หันมายัง หันมาหรือยัง ยัง
เอา เลขธูป โอ้ยเดี๋ยวเด้อบันทีนี้
อ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องรอเลย
เลขหกหรือเลขแปดบ่าวแพ็ก
บุรุตอนนี้คือ
คือมันติดกันแท้
ตั้งกล้องทาเลย
อืม
หืม
อุ้ย
หืม
เอา กำลังเบิ่งเลขธูปนางรำคือขยับมานี่ นางรำขยับมาอยู่ด้านหน้า
เริ่มไม่ปกติแล้วนะท่านผู้ชมนะ
อืม
เริ่มไม่ปกติแล้วนะครับ ตอนนี้
กำลังเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะ
อ่ะเลขธูปไหม้หมดพอดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวดูเลขธูปโอ้ท่านผู้ชม เลขธูปนะครับที่ปู่ศาลปู่พญาเต่านะครับผม ตรงกลางนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นแปดหรือหกนะ
อืม นั่นแหละ
แต่ผมดูอย่างเงี้ยน่าจะเป็นแปดนะครับผม อ่ะน่าเลขธูปนะครับที่ศาลปู่พญาเต่านะครับผม หกแปดสองนะครับ
อืม
หรือว่าเก้าแปดสองแต่ตรงกลางนี่ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเองนะแต่ผมมองเนี่ยเป็นแปดนะครับผม
หก อืม
อ่ะ ก็โอ้แต่เลขสวยนะหกแปดสองเฮ้ยหกแปดสอง สวยมากท่านผู้ชมเดี๋ยว
อืม หกแปดสองเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ
แต่ว่าข้างบนก็คือเป็นเลขแปดเนาะ
อืมมันติดเนาะ
มันติดกัน
อ่ะก็สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผม
ค่ะ
ทางช่องบ่าวแพ็ค Channel นะเออนั่น
อุ้ย อุ้ย เอา
ปูหันมาทางเลขธูปท่านผู้ชม
ปู ปูหันมาเลขธูป
เออ
เอา
เดี๋ยวนะ จุ่ม
หรือว่าปู่สิบอกเป็นในในเลขธูป
อืม
อืม
หกแปดสองนะครับ
ค่ะ
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผม
นี่เนาะค่ะ หกแปดสอง
ทางช่องบ่าวแพ็ค Channel แล้วก็ป้าต๋อยมีเซนก็
แต่ว่าตัวตัวกลางๆนี่บ่รู้ว่า
มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อย
เอฟซีสิเบิ่งเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ หกแปดสองหรือว่าเก้าแปดสองนะคะ
หกสิบแปดนี้เท่านั้นนะครับผม
ค่ะขอให้โชคดี
ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกๆท่านนะครับ
ปังๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะ กับการมาขอโชคลาภกับศาลปู่พญาเต่า
เมื่อกี้หันมา เนี่ย หันมาเลยปังแน่ท่านผู้ชม
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ กับศาลปู่พญาเต่านะคะ
โอเคก็จะได้
นี่
ลาท่านผู้ชมแล้วก็
โอ้ยสาธุเด้อปู่พญาเต่าศักดิ์สิทธิ์อีหลี
ลาปู่กลับบ้านแล้วนะท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้ทั้งนางรำแล้วก็
นี่เนาะค่ะ
ปู่นะครับ
อืม
ปู่หันมาดูเลขธูป
ปู่ขยับมาอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะ
นางรำขยับมาใกล้เลขธูป เนาะ
บ่แน่เด้ปู่อาจสิให้เป็นเลขธูป
ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมเนาะอาจจะให้เข้าสามตัวนะครับผม
ค่ะ
ก็
ขอสามตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ย
ก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็สิได้
ให้กับช่องบ่าวแพ็ค Channel ด้วยนะครับผม
ปู่ให้แล้วก็สิได้กราบลาปู่เนาะค่ะเนาะ
แล้วก็ทีมงานนะครับ
ค่ะอย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์พร้อมกับทีมงานด้วยนะคะ
อาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซน น้องน้ำ Channel เจ้าแม่ตะเคียนนะครับผม
มื้อนี้วันนี้ก็
ก็
ขอให้ เอฟ ซีทุกๆท่านโชคดีเฮงๆรวยๆได้โชคได้ลาภกับศาลปู่พญาเต่า
ให้เอฟ ซีนะครับโชคดีปัง ครับโชคดี มันมา เลขเข้าสามตัว สองตัว
ค่ะมื้อนี้วันนี้ก็ป้าต๋อยก็
รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับผม
กับบ่าวแพ็กก็สิขอตัวลาไปก่อน
สำหรับคลิปนี้
ไว้พ้อกันคลิปหน้าอี
เป็นก็ขอ
พี หน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
หืม เอา
อุ้ยท่านผู้ชม
กำลังสิลาปู่ได้เมื่อกี้ ไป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 
โอเคครับท่านผู้ชม
บ่บ่บ่
ก็สำหรับคลิปนี้ขอ
ค่ะ
บอกแค่ขอสวัสดีครับไปแล้วครับผม
ค่ะประมาณนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ